สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเตาดินอีกรอบนะครับ อัปเดตเตาดินอีกรอบ คลิปที่แล้ว ยังเห็นไม้โผล่นะครับ ก็มาดูคลิปนี้นะครับ มาดูคลิปนี้ เราเริ่มนำดินขึ้นมา ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้ว เริ่มที่จะปิดนะครับ ดูช่างกำลังจะเอาดิน ปิดนะครับ การก่อ เตาดิน มันก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ เป็นภูมิปัญญาของ คนสมัยโบราณนะครับ คนเฒ่าคนแก่ สอนลูกสอนหลานไว้นะครับ ก็เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะครับ ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะครับ ดินเหนียวไม่ดีพอนะครับ ดินเหนียวไม่ดีพอ ก็เลยมีความจำเป็นต้อง นำมาผสมอีกรอบนะครับนำมาผสมอีกรอบนะครับ ดินเขาไหลลงนะครับ ดินเขาสไลด์ลงครับดินสไลด์ลงนะครับ ก็วันนี้ไม่เสร็จหรอกครับวันนี้ไม่เสร็จครับ ต้องรออีกวันหนึ่งนะครับ รอให้ดินเขา รัดตัวกล้ามหรือเกือบแห้งนะครับ แล้วค่อยก่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อุปสรรคทุกอย่าง เป็นที่มาของความสำเร็จนะครับ เป็นที่มาของความสำเร็จนะครับ เราต้องมีความมุมานะจริงๆนะครับ กว่าจะได้ อะไรแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมาครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ญาติก็กำลังจะ นำดินขึ้นไปปิดนะครับนำดินขึ้นไปปิด ใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานาน แต่อย่างว่าดินเตาดินสมัยนี้ก็ ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ ของผมยังมีเตาชาโคอีกใบนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเตาชาโคให้ดูนะครับ ก็ทิ้งการใช้งาน มาเป็นปีแล้วนะครับไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ดู ตรงนี้นะครับนี่คือ เรานำดินเหนียว มาหมักน้ำไว้ก่อนนะครับ นำดินเหนียวมาหมักน้ำไว้ เพื่อง่ายต่อการปิดนะครับ การปิดนะครับ ถ้าผสมเหลวเกินไป มันก็จะทำให้ ดินสไลด์นะครับ ดินก็จะสไลด์ลงมานะครับ ดินที่เรานำมาแปะนะครับ ก็สไลด์ นี่ก็เป็นดินอีกส่วนหนึ่งนะครับ ดินอีกส่วนหนึ่งที่ เราผสมไว้ บนพื้นดินนะครับ บนพื้นดิน นะครับ ก็มี คือจริงๆมันเสร็จไปรอบแล้วนะครับนี่ดู ท่านดู ร่องรอยของการสไลด์ของดินนะครับ ดินมันสไลด์ลงมานะครับ สไลด์ลงมานะครับ ขนาดวันนี้แดดกล้ามากนะครับ แดดร้อนมากนะครับ เตาดินก็ยังสไลด์ได้นะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับ